เสร็จแล้วครับเทปูนที่จอดรองเท้านี่แบบนี้ นะครับ นี่ครับ นี่หลังคา ทางชั้นบนยังไม่ได้ทำฝาต่อนะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปจะเป็นทำลูกตั้งตีฝา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับทีละขั้นตอน นี่ครับ หลังจากทำโครง หลังคาแล้ว แล้วก็มุงแผ่นเมทัลชีท ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาพาท่านผู้ชม เทปูนทางเข้า เทปูนทางเข้าตรงประตูทางเข้าเพื่อเป็นไอเดียแก่ท่านผู้ชมนะครับนี่ทางเข้าผมยังไม่ได้เทปูนนะครับนี่ทางเข้าประตู เอาไว้จอดรองเท้า เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่ว่า จะทำเองโดยไม่ต้องไปจ้างช่างครับว่าทำยังไงลองไปดูกัน อันดับแรกให้หาสายยางน้ำมาจับระดับเลยครับ หาผู้ช่วยแถวๆบ้านท่านผู้ชมนั่นแหละครับมาช่วยจับระดับน้ำแล้วก็ขีดเส้นให้ได้ครับหลังจากนั้นเราก็ตอกหลัก ดึงเส้นแนว ที่สำคัญนี่ครับ ดึงเส้นแนวนี่ต้องให้ได้ฉากนะครับ ท่านผู้ชมขั้นตอนนี้สำคัญมาก ถ้าเรา ทำได้ฉากแล้ว การทำอย่างอื่นก็จะง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการมุงหลังคา หรือว่าการ ทำโครงเหล็ก นะครับหลังจากนั้นเราเอาเสียมมาเซาะร่อง เพื่อจะเทคานครับ เราก็เซาะร่องให้มีความยาวให้ความใหญ่กว่าปลอกคานครับ ปลอกคานเราก็ไปซื้อมาเป็นกิโลครับ แล้วก็ซื้อเหล็กเส้น3 หุ่นเต็ม หลังจากนั้นเราก็ขุดร่องครับขุดร่อง แล้วก็วัด ใช้ตลับวัดตลับเมตรวัดแทงครับแทงลงให้ ได้ ความลึกเท่ากันครับ ให้คานเราความลึกเท่ากัน นี่ครับ นี่อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ว่าได้พอดีหรือไม่ ครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาเหล็กครับเหล็กมาตัดครับ ให้ตามความยาวของคานที่รูปที่เราเทครับแล้วก็ผูกเหล็กปลอกคานครับ นี่ใช้ลวดมัดครับ ให้ความห่างประมาณ ความยาวเท่ากับคีมครับคีมมัดลวดเรานี่เองครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากผูกเหล็กเสร็จแล้วก็นี่ครับ ผูกเหล็กเสร็จ ขุดร่องคานเสร็จปุ๊บ ให้ผูกเหล็กเป็นตะแกรงครับตรงนี้ เป็นตะแกรงเราใส่ไปปุ๊บ ตรงนี้ ระหว่างรอยต่อก็เจาะนะครับ มาเจาะปูน เจาะไม้แล้วก็ ใช้เหล็กต่อเข้าไปครับเพื่อจะผูกกับคานนะ นี่ครับ ถ้าฝั่งที่เป็นเสาไม้ผมก็เจาะรูไว้เลยนะครับ เจาะรูปุ๊บ ดู เดี๋ยว ไปดู ปุ๊บ นะครับ ก็ นี่ครับ ใส่ลงไป อันนี้ต้องตอกแรงๆกว่านี้นะครับอันนี้ผม ทำให้ดูเฉยทำมือเดียวปกติมันได้ ใส่ไม่ได้เต็มที่ เดี๋ยวพอผมสองมือแล้วผมจะ ตอนผมวางกล้องนะผมก็จะตอกแรงๆครับ ให้มันติดแน่น ครับ หลังจากนั้นเราก็ นำเหล็กคานนะครับ มาเสียบลง แล้วก็ผูกลวด เข้ากับตะแกรงที่สานไว้ครับ ตะแกรงข้างล่างนะครับ จะเป็นช่วยยึดเป็นฐานยึดเกาะปูนให้ดีครับ แล้วก็ลวดผูก ฝั่งที่เป็นต่อคานก็ต้องผูกนะครับเหล็กที่ตอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ผูกลวดดีๆมัดลวดดีๆ มัดให้แน่นหนาครับ ถึงจะเป็นคานเล็กๆเทปูนเล็กๆเราก็ทำให้ดีครับหลังจากนั้นผมก็ใส่เพจนะครับ เจาะเพจ5 นิ้ว ระหว่างใส่เพจนี่ต้องลิงให้ระดับได้เส้นเชือกนะครับเส้นเชือกที่ผมผูกให้ดูทีแรกอะ เพราะเวลาเราตั้งเสามันจะได้ง่ายตั้งเสาทำราคาหลังจากนั้นเราก็ เอาเหล็ก3หุ่น ดัดเป็นตัว L ครับ เอาไปผูกกับตัวข้างล่างครับตะแกรงที่ว่า สานไว้เมื่อกี้ครับ ไปผูก ให้แน่น ให้ปลายผูกขึ้นมาครับ ปลายผูกขึ้นมาเพื่อเราจะได้เชื่อมเกาะเพลท หลังจากนั้นเราก็ผสมปูนครับ สังเกตดูเราจะมีโฟร์แมนมาช่วยครับเนี่ยโฟร์แมนของเราครับ มายืนดูอยู่ พี่ชายผมเองครับนั่น นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เทคานครับเทคาน ครับ แล้วก็แย่ให้ดีๆนะครับอย่าให้มีอากาศด้านในคานครับเดี๋ยวมันจะทำให้คานเราไม่แข็งแรง หลังจากนั้นเราก็เอาวอยเมดมาปูครับวอยเมดมาปูที่เทคานเสร็จแล้วที่ผมทำให้ดูคือให้เป็นแนวทางครับ อาจจะไม่ละเอียดยิบขนาดนั้นครับ นี่พอเทเสร็จแล้วผมแกะแบบออกเลยครับจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ล้าง อันนี้ผมมาแกะแบบ ตอนเช้าแล้วนะครับนี่ผมมาแกะแบบแล้วก็ล้าง ก่อนที่จะตั้งเสาครับ ตั้งเสา หลังจากนั้นผมก็ตัดเหล็กกล่องหน้า4ครับ 4x4 เขาเรียกว่าบากกล่องครับบากกล่อง ผมคำนวณว่าความสูงแล้วนะครับนี่ครับผมจะเอารัดคอใส่พอดีครับ ท่านผู้ชม บางคนก็จะเอาเทินหัวแต่ผมไม่เอาครับแต่ผมชอบเป็นแบบบากนี่ครับนี่ครับ พอใส่รัดคอปั๊บผมก็มีเอาตัดเอาเหล็กสี่เหลี่ยมมาแปะหัวครับอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าใครชอบได้แบบผมก็ไม่เป็นไรครับ นี่ผมตั้งจับระดับน้ำแล้วนะครับตั้งเสาแล้วผมก็เชื่อมรัดคอครับท่านผู้ชม ที่ผมเอาระดับน้ำจับ ซ้ายขวาดีแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ติด จันทันติดไปลานแล้วก็ ยิงแผ่นเมทัลชีท ครับ เรียบร้อยครับเป็นการเรียบร้อยครับ ครับท่านผู้ชม ก็เป็นว่า เสร็จแล้วครับเทปูนที่จอดรองเท้านี่แบบนี้ นะครับ นี่ครับ นี่หลังคา ทางชั้นบนยังไม่ได้ทำฝาต่อนะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปจะเป็นทำลูกตั้งตีฝา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับทีละขั้นตอน นี่ครับ หลังจากทำโครง หลังคาแล้ว แล้วก็มุงแผ่นเมทัลชีท แต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ดูเพราะมันค่ำครับตอนมุง คือถ้าเราเน้นโครงหลังคาให้มันได้ฉากแล้ว มุงยังไงก็ง่ายครับนี่ครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ ครับ ท่านผู้ชม การเทพื้น เล็กๆก็เสร็จไปด้วยดีเหลือแต่การปูกระเบื้องซึ่งผมจะมาทำให้ดูทีหลังเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขัด ไม่ได้ขัดฟองน้ำเพื่อจะปูกระเบื้อง ครั้งต่อไป แต่ว่านี่ก็เป็นถือว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชมที่ ชอบ ทำงาน DIY ด้วยตัวเอง คือสำหรับท่านผู้ชมที่มีตังก็ไม่ลำบากนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมที่ชอบเฮ้ยของอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถจะทำเองอย่างเงี้ย คือหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมไปคิดต่อยอด เพื่อช่วย save ในยามที่เราเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็เป็นในช่วงโควิดด้วย สำหรับคลิปนี้ขอให้ ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ